An enemy has been defeated. You have defeated. You
I hear your voice.
Ultimate.
We mourn
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Bloodbath. An enemy has been defeated.
I see all.
Dominating.
Now we wait.
An ally has been defeated. Double kill.
Step
Triple kill.
Fall into my trap.
โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาสอนเล่น Lindis patch ใหม่นะครับ ว่าเก่งแค่ไหน กากแค่ไหน ดีแค่ไหน ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูที่ การฟาร์มก่อนแล้วกัน เราเล่นเป็น lindis ฟาร์มนะครับตอนนี้ นี่ผมจะวาง trap ไปตรงนี้นะครับ พยายามฟาร์มให้ได้ 2 กองนะ จาก skill 2 ของเรา มาดูที่ skill 1ก่อนแล้วกันนะครับ skill 1ก็ไม่เอาดิ ไป skill ติดตัวก่อนแล้วกัน skill ติดตัวเนาะ เมื่อเราวิ่งเข้าพุ่ม เราจะวิ่งเร็วขึ้น 30% นะครับ และ เมื่อเราออกจากพุ่ม เราจะตี แบบพิเศษ 2 นัดครับ ปิ้วๆ คือ cooldown อยู่ที่ 4 วินะครับสำหรับ skill ติดตัว เมื่อเราเข้าพุ่ม โอเคครับ ประมาณนี้ skill 1นะครับ skill 1เป็นการเปิด map นะครับ เปิดเป็นลูกตานะ ปึ๊บ เปิดปึ๊บ เมื่อเราตีครบ 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 เนี่ย เราจะสร้าง damage มากขึ้นนะครับ ประมาณเท่าไหร่นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน บวก AD ประมาณ 20% นะ โอเคครับ ดูที่ skill 2นะครับ เป็นการวาง กับดักไว้นะครับ เมื่อศัตรูวิ่งมาเหยียบจะติด slow แล้วก็ เราจะเห็นศัตรูแล้วนะครับ เป็นคล้ายๆเปิดตานะ ว่านนะ เหมือนว่านนะครับ สามารถเก็บ stack ได้สูงสุดที่ 2 ครั้งนะครับ ดูที่ ulti นะ ที่ปรับมาใหม่นะ เป็นการสไลด์นะครับ เมื่อเราคล้ายๆรอเลี้ยวนะสำหรับ ulti สามารถเก็บ stack ได้นะครับ จากการตี creep ตีคนนะครับ แต่ในอันนี้เขาบอกว่าเมื่อตีคน เมื่อตี creep ตาย creep ป่าหรือ creep lane เราจะได้1 stack นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันตี creep ธรรมดาเราก็ได้ stack อะ เดี๋ยวดูเห็นปะได้ stack ขึ้นมา คือมันจะ เป็นภูต4ตัวนะครับ เมื่อเรากดใช้เราจะออกโจมกดสไลด์ไป1ครั้ง มันจะปล่อยภูตออกไปโจมตีนะครับ ultimate หรือ skill 3เมื่อถ้าโดนเป้าหมายเดิมเนี่ยจะสร้างความเสียหายแค่ 50% นะครับ สำหรับครั้ง ที่2โอเค ตอนนี้เราก็ เอามาก่อนนะพนิดให้ได้นะครับ โอเค สไลด์เข้าพุ่มนะครับ พยายามสไลด์เข้าพุ่ม เราจะทำให้เราพิ้วขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ตีฟรีนะ ตอนนี้ ตี lindis patch นี้มันไม่ใช่ carry นะครับ มันเป็น carry กึ่ง assassin แล้วนะ ไม่ใช่ carry pure ๆนะ ภูต ulti เนี่ย เมื่อเราใช้เราจะ ปล่อยภูตออกไปแบบสุ่มนะครับ ไม่ได้โดนตัวเดียวนะ ถ้าโดนตัวเดียว damage จะลดลงนะ เพื่อนเราดักเนาะเมื่อกี้นี้ คิดว่าป่าเขาจะไปแดงเนาะ แต่เขาจะมาเอาเลนกลางก่อน เมื่อกี้เลนกลางเนาะ แต่ไม่ค่อยดีนะ โอเค ultimate เนี่ย พยายามใช้ให้คุ้มนะครับ คือมันคล้ายๆล้อเลี้ยว คือถ้าใช้ไม่โดนเราก็จะเสีย cooldown ไปฟรีๆนะครับ ตอนนี้เข้ามาป่วนป่าเราเนาะ ที่จริงเราเข้าไปตีเขาก็ได้นะ เขาไม่น่าสู้เราได้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เขาได้ไป แล้วก็เอา wave กลางเนาะ เพื่อนเรามาด้วย นี่เขาจะใช้ skill หมดไปแล้วเนาะ แล้วก็ใส่สุดไปเลยครับ เพื่อนเขาอยู่ไม่ครบเลยเนาะ เพื่อนเขาอยู่ข้างล่างตั้ง2ตัวนะครับ เวลาใช้ ulti นี่ต้องคิดดีๆเนาะ โอเคเราก็มาล่างต่อเลย โอเคเราพยายามตี ตัวที่มี damage เยอะๆนะครับ ถ้าเราโดน ขัด จากแท้งอย่างเงี้ยเราก็ ถอยออกมาเพื่อหาตำแหน่งอื่นนะครับ เพื่อไปตี ที่มี damage ตัวที่มี damage นะ อย่าง assassin หรือ carry หรือ mage เขานะ โอเคครับ แล้วก็พยายามเก็บ stack ให้ได้นะ stack ให้เต็มอยู่บ่อยๆนะ โอเคเราก็ตีเขาไปเลย เนี่ยไม่ได้กลัวนะครับ ตีไปเลย อันนี้เขาเข้ามาพลาดนะ แล้วก็ใส่เลยครับ เพื่อนเรามีหยุดป้อมด้วย โอเค ตายนะ เราไม่กลัวนะครับ เรายืนตีไปเลย เขา skill ติดด้วยเนาะ พยายามก่อนเริ่ม fight พยายาม ใช้ skill 1ด้วยนะครับ เพราะว่าการโจมตี เป้าหมายตัวเดิมเนี่ย เราจะตีแรงขึ้นนะครับ ครั้งที่3 โอเค ตอนนี้เราก็มาฟาร์มต่อนะ lindis เล่นง่ายๆนะ พยายามอยู่ในพุ่มนะครับ เดิมนะจุดเด่นของเขาคือ อยู่ในพุ่มนะ พอเขาปรับมาใหม่เนี่ย ถ้าเราออกจากพุ่มเนี่ย พลาดอย่างเงี้ย เราวิ่งช้าลงใช่ไหม แล้วก็สไลด์เข้าพุ่ม ได้นะ สไลด์ข้ามผือได้ ข้ามหินข้ามขือได้นะครับ โอเคประมาณนี้ skill ถือว่า ค่อนข้างดีนะ lindis แต่ผมว่า บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนการออกของใหม่นะครับ lindis อาจจะออกดาบแดงด้วยก็ได้นะเพื่อรีด damage นะ เพราะว่า lindis patch นี้มัน กึ่ง assassin นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาฟาร์มต่อ เขาเข้ามา ถึงป้อมเลยนะ โอเคเรา ปล่อยให้เพื่อนเราอยู่ไปนะเพื่อนเราไม่น่าตายหรอก มี ulti ด้วยเนาะ โอเคเราก็มา ใส่กับเพื่อนเลย โอเคเพื่อนเรารอเราเนาะโอเค น่าจะตายนะครับสวย lindis นี่พยายามใช้ skill 2เปิดพื้นที่นะครับ หรือ skill 1ก็ได้แต่ผมว่าใช้ skill 2เปิดพุ่มบางพุ่มก่อนจะดีกว่านะครับ ก่อนใช้ skill 1เนาะ คือเราใช้ skill 2เพราะ skill 2ค่อนข้างไกลกว่านะครับ skill 1เนี่ย ค่อนข้างใกล้นะ คือเปิดบางทีเราอาจโดนเขาสวนเข้ามาได้นะคือเปิดปุ๊บพอเห็นศัตรูปุ๊บ เขาสวนเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็มีโอกาสตายนะ โอเคประมาณนี้นะครับ lindis เลน ก็เล่นได้นะผมเคยลองเล่นแล้ว ก็เก่งนะครับไม่ได้อ่อนนะ ผมว่าเมื่อเหมือน lindis เลนอาจจะดีกว่า lindis ป่าด้วยนะครับเพราะว่า เราได้โจมตี creep อยู่บ่อยๆเนาะ แต่ lindis ป่าก็ไม่ได้แย่ นี่เขาพลาดนะครับเขาใช้ skill หมดแล้วเขายังจะเข้ามาอีก แล้วเพื่อนเราก็มาแล้วก็ฆ่าเขาไปเลย ครับ โอเคก็พยายามเบียดเขาด้วยนะครับ เพื่อ boost ตังตัวเองนะครับ ก็เอาป้อม เพราะว่าเกินตอนนี้7 นาทีแล้วป้อมเขาบางแล้วนะครับ ไม่เหมือนต้นเกมนะก่อน5 นาทีป้อมของเขาค่อนข้างถึกนะครับ ถึกขึ้น 60% เลยนะ โอเค แล้วก็พยายามเห็นไหมพยายามโยน skill ดักไว้ก่อนเนาะ หรือบักพุ่มบางพุ่มที่คิดว่าเราจะโดนดักเนาะ คือเราไปแถวไหนแล้วก็โยน skill 2ทิ้งไว้นะครับ เพื่อเปิด map ตัวเองนะครับ เราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าบวกได้หรือไม่ได้ หรือเราจะโดนเขาดัก ยังไง ครับ โอเคเราก็มาคลิปกลางเหมือนเดิมนะครับ โอเคเพื่อนเราไหวเปล่าโอเคน่าจะไหวแล้วเราก็ ไม่ต้องไปช่วยนะครับ กลับมาฟาร์มเหมือนเดิม ulti ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าฟาร์มก็ใช้ไปเลยก็ได้แต่ผมรู้สึกว่า lindis patch นี้มัน buff การโจมตีมาด้วยหรือเปล่าผมรู้สึกว่าตีธรรมดาแรงกว่าแต่ก่อนมากเลยนะ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า เห็นปะผมวางจับไว้ด้านหน้านะ ก็หาพื้นที่เล่นนะพยายาม พุ่งเข้าอันนี้เหมือนเดิมนะครับพุ่ม เพื่อความเร็วในการวิ่งของเรานะ วิ่งเร็วขึ้นนะครับ 30% นะ น้อยกว่าแต่ก่อนนิดนึง แต่ก็ต้นเกมก็วิ่งเร็ว กว่าแต่ก่อนนะ โอเคเราก็ตีป้อมนะครับ ยังไม่ต้องสนใจเขานะครับ ตีป้อมก่อน โอเค โอเคครับ เพื่อนเราค้ำให้นะ เราก็ตีตีถอยถอยตีตีถอยเป็นการไค้นะครับ อาโออิพยายามจะ เข้าเรานะเมื่อกี้ แต่ว่าติดเพื่อนเรานะ นี่เราก็ มามังกรนะครับ เพื่อบูตเงินเนาะ ตอนนี้เราก็ 7,000 แล้ว รวยกว่าเขาเยอะเลย โอเค นี่ครับก็ตี ตามไปนะ เอา dark ได้นะครับ ตอนนี้ เปิด map นะ เนี่ยเห็นไหมเปิดทุกพุ่มเลยนะ เราจะได้ไม่โดนดักนะครับ นี่เราก็ไล่ไปเลย สไลด์ ลาดได้นะ เก็บไว้ลาดก็ได้ หรือเปิด map ก็ได้นะสำหรับ ultimate นะ แต่ผมว่า พยายามใช้ให้ดีนะ ultimate เนี่ย เวลาถ้าเราไปใช้มั่วๆเนี่ย เราจะโดนเขาสวนได้นะ เพราะว่ามัน cooldown นะ จะทำให้เราเสีย position ในการยืนเนาะ ครับ แล้วก็ ulti สามารถติดคีย์ได้ด้วยนะครับ patch นี้ ที่เขาปรับมา แต่ก่อนก็ติดได้นั่นแหละ แต่ว่า อันนี้เขาก็ ทำมาว่าติดได้ก็ดีนะครับ ผมพยายามเปิดพุ่มเลยนะ พุ่มไหนไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่า เขาก็เปิด อันนี้เขาเข้ามาหาผมเขาก็วิ่ง skill ulti ไปหาเพื่อนนะครับ หรือ skill เข้าพุ่มก็ได้นะ คือเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ ultimate เนี่ย stack พยายามเก็บ stack ให้เต็มนะ ตี creep บ่อยๆ โอเค เราไล่ตีไปเลยนะครับ ไล่ตีป่าเขานะ โอเคป่าเขาน่าจะตายหรือเปล่า โอเคตายนะครับ โอเคเราเห็นนะ เพนแล้วนะเมื่อกี้ ก็ตามล่าเลย สไลด์ โอ้โห เห็นไหม ถ้าสไลด์ไม่โดนเนี่ย คล้ายๆรอเลี้ยว คือถ้าสไลด์พลาดแล้วก็มีโอกาสตายนะ ครับ ประมาณนั้น รับ ในดิสแพทนี้นะ โอเคเราตีฟรีนะ เนี่ย สไลด์พลาดอย่างเงี้ย เราก็โดนสวนได้เหมือนกันนะ ถ้าเราสไลด์พลาด คือเพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบสไลด์ก็ได้นะ แต่สไลด์ รีบทำ damage ก็ดีเหมือนกัน มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะ ถ้าเรารีบทำ damage เราก็มีโอกาสชนะ fight ได้เร็วนะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่เขาพยายามใส่แล้วเนาะ พยายามเห็นไหมตอนแรกผมจะพยายาม skill ข้ามขื่อเนาะ แต่ว่าไม่ข้ามก็ไม่เป็นไรนะครับ ติดขืนนะเมื่อกี้นี้โอเคก็สไลด์ลาดไปเลย โอเคครับ เราตีนะเขาไม่มี damage นะครับ ตัวแทงเขาไม่ได้มี damage ขนาดนั้นนะ เราก็ตีดูดเลือดด้วยจาก ดาบธนูฟาร์มเนาะ โอเคครับก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะกดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ โอเคครับ เราเจอกันใหม่ครับ